หาเงินซื้อของกินของมันก็แพงเนาะลูกเนาะอย่างที่ทักได้นะคะ หางอึ่งนี่พร้อมเหมือนกันเนาะในราคาอันนี้100เราเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะคนที่รักธรรมชาติก็ขอโทษนะคะไอก็รักธรรมชาติเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ มีหลายคนที่เพิ่นอยากเอาไปปลูกอยู่ในบ้านเนาะอันนี้เป็น รากของพญาอึ่งนะคะ พร้อมส่งเนาะพี่น้องไม่ต้องยากว่ามันบ่เกิดเลยจ้ะมันเกิดนะคะ มีออเดอร์3หัว100นะคะ แต่ไอก็ไม่ได้ให้3หัวเป๊ะๆหรอกจ้ะไอก็จะแถมไปให้เยอะเหมือนกันเนาะในราคาอันนี้100นี่100บาท แล้วก็มีออเดอร์200นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันไม่เกิดเคยบอกลงดินเลย รดน้ำก็ได้ไม่รดก็ได้ แต่ว่าช่วงปลูกแรกๆก็ต้องรดเนาะเพราะว่าเพื่อนก็ต้องการน้ำ นี่เป็น แถมไปเปิดกันเนาะ200บาทวันนี้มีของส่งหลายเติบอยู่ แล้วก็อีก200เนาะ100นี่ค่ะไอซิบได้ให้หัวเดียวเลยนะจ๊ะแถมเยอะเหมือนกันเนาะขายของแบบพี่น้อง อันนี้ก็เป็น1หัวไป แบ่งๆกัน นี่ พญาอึ่งนะ นี่นะจ๊ะ พญาแมงมุม ดอกกินได้ เอาดอกถิ่มหรือยังวะ เกดเพิ่นเอาอันนั้นไปไว้ญี่ปุ่นบ่ เวลาไปปลูกแบบนี้พี่น้องก็ดึงออกจากกันได้นะคะ อย่างนี้ ดึงอย่างนี้ มันมีหากก็เกิด มีพญาอึ่งอย่าบอกอยู่หัน นี่นะคะ ทุกคนจ๋าผุดยังมีเอวคอด ห้อยไปนี่เด้อมันจะคูณ2ไปเลยนะ มันจะเบิร์นแบบคูณ2ไปเลยนะคะ อันนี้เบอร์ M มันสีแบบว่าคือเขาห้อยมันบอกแล้วเขาฮัดลงไปแบบนี้มันก็จะเบิร์น คูณ2คูณ3ไปเลยรัดเข้าไป เวลาไปเกี่ยวเข่าก็รัดเด้อ กิจกรรมอะไรก็ช่างที่แบบว่าทำแล้วเหงื่อออกอะรัดเลย อย่างโห
เปื้อนวะมันสีขาว
อย่าง
อันนี้สีดำกับสีขาวมันเปื้อน
นี่นะคะ พร้อมส่งวันนี้มี ส่ง2แผ่นนะคะ มีเบอร์ L BS XL M มีทุกเบอร์นะจ๊ะ สนใจทักได้นะคะ หางอึ่งนี่พร้อมที่จะส่งมากรอบนี้เนาะครีมด้วยแล้วก็หลายอย่างมากเลย ด้วยความที่มือ 2-3 มือที่แล้วมันมีงานบวชเนาะน้อง โบเนาะเฮาก็เลยบ่ได้แพ็คของส่งต้องกราบขอโทษหลายๆเดี๋ยวจะได้ที่ส่งของซะจะมื้อนี้พร้อมแล้วนะคะทุกลุย หางอึ่ง โอน พี่น้องไม่ต้องย่านว่ามันสิตายนะคะมันไม่ตายแน่นอนหดน้ำมันหลายๆหลายๆพอฤดู ฝนมันก็จะป้งป้งคืออะไรงอก วันนี้ ออเดอร์ปังมากพญาอึ่งได้ 1,000 บาทนะคะวันนี้ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 วันนี้ 12 กล่องนะคะขอบคุณออเดอร์รัวๆนะคะเดี๋ยวไอจะขออนุญาตไปส่งของก่อนนะคะทุกคนจ๋าออเดอร์เยอะมากพญาอึ่งยังเหลืออยู่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไอจะลงคลิปขุดพญาอึ่งให้พี่น้องนะจ๊ะเนาะสำหรับคนที่โลกสวยต้องกราบขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อ เข้าใจไอแน่ไอหาทุนการศึกษาให้ลูกไอหาเงินซื้อของกินของมันก็แพงเนาะลูกเนาะอย่างที่เป็นเงินเป็นทองกะ อย่าว่ากันหลายท้อเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ขุดจนแบบว่าบ่เหลืออย่างอยู่ในป่ามันก็ยังเป็นแบบ ก็อย่าง
กระต๊อบ
<laughs> มันก็ยังเป็นกระต๊อดเหลืออยู่เฮาก็บ่ได้เอามาจนหมดเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆเดี๋ยวจะดูก่อนนะคะว่าของใคร COD อันนี้ COD อันนี้
CO
มากระบอกนะคะ มาวันนี้ก็จะมีออเดอร์อยู่ที่ เป็นอะไรคะ หนูบอกก่อนสิ
บอกป้าอายก่อนเดี๋ยวป้าแก้วพาไป
ไปหนูอยากไปไหน
ไปบ้านป้าแก้ว ใช่ไหม
โอเค เจอกันไป เขาจะบริปิดร้านเหรอ เขาเจ้าถืออันนี้ เขาจะบริปิดร้าน แต่เขาเจ้าไฟเขาเจ้าสาดแสงมา โอ้ยนะ แน่ๆตัวน้อยค่ะ จะกล่องค่ะ12เลยเนาะ <laughs> ชีวิตยูทูบเบอร์ชื่อดัง ที่ชื่อว่า KPP 100,000 บาท วันนี้ออเดอร์เราเยอะนะคะ เดี๋ยวจะพา น้องโบเพิ่นไปฮับคุณครู ไปปั่นผ้า อยู่ KPP Room for Rent นะคะ
ออกไปอีกแล้วยาย
เพราะว่าเพิ่นเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เดี๋ยวจังพากันไป fishing เนาะเตะเลย ทักหาบ่ เอาไว้นะ โอเคนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้เนาะไอก็มาแพ็คของส่งลูกค้าใครที่ยังสนใจหางอึ่ง ก็ทักไอมาได้นะคะ ใครที่สนใจสมุนไพรอะไรที่ไอสามารถหาให้ได้ แต่ก็ต้องเข้าใจนะคะ ตอนนี้มันเป็นฤดูแล้งใช่ไหมโบ มันก็หายากมากนะคะ อะไรที่แบบว่าไอหาได้ไอก็ที่หาให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะคือหัวใจทศกัณฐ์นี่ก็จะเยอะก็จะพอมีบ้างเนาะถ้าสมมติว่าใครสนใจทักไลน์ไอมาได้เลยไออาจจะตอบช้า แต่ไอก็ตอบแน่นอนอย่าเพิ่งยกเลิกข้อความนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้นะคะไอและลูกของเขาก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ